สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้คุณครูมาพร้อมกับ ดนตรี นะครับวันนี้พอดีไปสังเกตเห็นคุณครูฟาริดาสอนคณิตศาสตร์ชั้นม.3 ปรากฏว่าเจอเรื่องสมการกำลังสองพอดี นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเรียนออนไลน์จะมีการเรียนออนไลน์ ทุกโรงเรียนเลยเพราะว่าเนื่องจากเปิดเรียนไม่ได้นะครับ วันนี้คุณครูก็มาทำงานที่โรงเรียนแล้วปรากฏว่า ก็ได้ แอบฟังครูฟาริดาสอนไปด้วย นะครับปรากฏว่าเรื่องของสมการกำลังสอง ก็เลยเข้าไปลองสอน นะดูปรากฏว่า บรรยากาศการสอนออนไลน์ก็ จะเป็นบรรยากาศที่เราไม่เห็นหน้าเลยเพราะเด็กไม่เปิดกล้องไม่เห็นหน้านักเรียนเลยทำให้ เรานั่งเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลง คณิตศาสตร์ไปด้วยเนี่ยมันไม่ค่อยมี อารมณ์ไม่ค่อยมีความรู้สึกสักเท่าไหร่เลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับสมัยตอนที่สอนอยู่ในห้องนะครับเราก็จะเห็นหน้าเห็นตากันกับนักเรียนนะครับแต่วันนี้ความรู้สึกมันเกิดขึ้นเลยนะครับก็เลย คือเราไม่เห็นนักเรียนที่นั่งอยู่ในห้องเรียนนะครับทำให้เราเนี่ย ก็ต้องหลับหูหลับตาสอนไปนะครับให้จบๆนะครับเพราะว่า feedback ของแต่ละคน เสียงจะได้ยินชัดหรือเปล่าก็ยัง ทดสอบไม่ได้ในเวลา1ชั่วโมงนะครับปรากฏว่าเดี๋ยว ก็อยากจะมาอัดคลิป นะการสอนคณิตศาสตร์เรื่องของสมการกำลังสองให้นักเรียน นะประกอบกันนะครับนักเรียนอาจจะมาไล่ดูทาง YouTube นะครับ แล้วก็นำไป ปรับใช้นะครับในเรื่องของสมการกำลังสองเพราะว่าเป็นเรื่องที่ นักเรียนจะต้องแก้สมการให้ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวมา รื้อฟื้นกันนะครับก็จะฟังเพลงไปด้วยนะครับ ใครร้องเพลงนี้เป็นจะทำให้จำสูตรได้แน่นอนครับ แล้วก็จำสูตรได้มากเลยนะครับเดี๋ยวคุณครูหลังจากจบเพลงนี้จะมาสอนวิธีการถอดความรู้ที่ได้จากบทเพลงนี้ทีละบรรทัดนะเป็น2คลิปนะครับทีละบรรทัด อาจจะเป็นคลิปที่3ของการแสดง โจทย์ให้ดูว่ามันทำอย่างไรนะครับสนุกมากครับแต่นักเรียนจะต้องร้องเพลงให้เป็น เพลงรอบแรกเนี่ยค่อนข้างยากก่อนนะครับ นะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ ถ้ารักในเสียงเพลงเนี่ยนะครับ รับรอง นะครับไม่ผิดหวังครับกับเรื่องนี้ครับ มาฟังเลยเกลียดพูดละ นามีมาเต้นไหมนามี
ไม่อย่าเลยขอร้อง
<laughs> ครูจะเป่าฮาร์โมนิก้าไปด้วยนะ นามีไม่ต้องเป่าลูกมันคนละคีย์กันนะครับคนละคีย์กันอันนี้มันคีย์ G ใครที่เล่นกีตาร์เป็นก็ลองเอาคอร์ดครูด้านหลังนะครับไปเปิดดูแล้วก็นั่งเล่นกีตาร์ได้นะครับนักเรียนก็จะ
มาแคปแล้วส่งไปในไลน์
ได้ <coughs> โอ้ผิดเลยเนี่ย Ax square บวก bx บวก c เท่ากับ0ลบตัว b บวกลบ square root b square ลบ 4ac เอาหาร 2a จะเป็นค่า x สเปคนี่เลยสูตร x สูตร x แต่ c เป็นศูนย์ก็ให้ดึงตัวร่วม ตัวเหมือนกัน ดึงออกมาเลย ถ้าไม่มีพจน์กลางสูตรผลต่างกำลังสองถ้า c มากกว่าศูนย์หาค่าไม่ได้เลย ถ้ามีครบทุกตัวปรบมือรัวๆกำลังสองสมบูรณ์ อาจจะยากไปสักหน่อย ต้องเข้าใจ แต่สิ่งสำคัญมองแล้วมันง่าย สามพจน์สองวงเล็บเลย แล้วก็ร้องใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ต้นใหม่เลย Ax square บวก bx ขอไปทีละท่อน บวก c เท่ากับ0ลบตัว b บวกลบ square root b square ลบ 4ac เอาหาร 2a จะเป็นค่า x สเปคนี่เลยสูตร x สูตร x สูตร x คือ 3 ท่อนข้างบนนะครับ ถ้า c เป็นศูนย์ก็ให้ดึงตัวร่ วม ตัวเหมือนกัน ดึงออกมาเลย จะไม่มีพจน์กลาง สูตรผลต่างกำลังสอง ถ้าสี่มากกว่าศูนย์ หาค่าไม่ได้เลย จะมีครบทุกตัวปรบมือละลัวกำลังสองสมบูรณ์ อาจจะยากไปสักหน่อย ต้องเข้าใจ บรรทัดนี้คือกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยจะเป็นวิธีการฝึกนะครับค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยากสักหน่อยนะตรงนี้นะครับ สิ่งสำคัญมองแล้วมันง่าย สามพจน์สองวงเล็บเลย สุดท้ายเราต้องใช้หลักการ A คูณ B เป็น0 A เท่ากับ0 B เท่ากับ0 A เท่ากับ0 B เท่ากับ0 A เท่ากับ0 B เท่ากับ0ก็ร้องง่ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาถอดบทเรียนที่ได้จาก เพลงนี้นะครับทั้งหมด2 4 6 8 9 บรรทัดนะครับเป็นเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการแก้สมการกำลังสองที่ควรจำ นะครับที่สุดในหนังสือสรุปได้ ยาวนะครับและค่อนข้างที่จะใช้เวลาแต่ถ้าหากนักเรียน ขมวดจากเพลงนี้เข้าไปใช้นะครับจะทำให้ วิธีการจำแล้วก็ฝึกกระจดหลายๆแบบนะครับจะทำให้เรา ทำได้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองไปฝึกกันนะครับ